อ้าวขอเสียงแฟนคลับใน Rit หน่อยแล้ว เสียงดังฟังชัดอย่างนี้คิดถึงซึ้งป่ะซึ้งจิฮา ฮอตและมันรับลมร้อนจริงๆสำหรับ SummerConcertBang คิดถึงซึ้งป่ะซึ้งจิครับคอนเสิร์ตอบอุ่นสนุกสนานของ Rit เดอะสตาร์ที่จัดให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน
ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอแอบไปหาใคร เดี๋ยวจะโทรอีกที ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบเลยเซ่ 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 ชอบก็จีบไม่ชอบ
นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่คัดมาแล้วว่าถูกอกถูกใจแฟนคลับนาย Rit เขาแน่นอนเริ่มจากสาวน้อยจียอนคนสวยที่ขอให้หนุ่ม Rit สอนการแสดงให้
ใช้ทุกนาที เธออยากเล่นละครกับ Rit โอเคได้
ใช่
Rit จัดให้แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรดีจียอน
เรื่องคู่กันดีไหม เรียนอยากเป็นอังสุมารินอ่ะ
อะไรนะ
อยากเป็นอังสุมาริน
อยากเป็นอังสุมาลินโอ้อยากเป็นอังสุมาลินพูดชื่อเขาให้ชัดก่อนไหม
ใช่ อังสุมารินชัดยัง
อังสุมาลิน
อังสุมาริน
ถูกต้องโอเคได้ฉากระเบิดอาจจะยากไปสำหรับจียอนเรามาเล่นฉากเดี๋ยวโกโบริจะไปเจออังสุมาลินที่ตลาดนะครับ
อ๋ออันนี้ฉากง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่แต่ฉากนี้มีบทพูดนะก็ต้องบทพูดให้ได้คือโกโบริจะไปถามอังสุมาลินว่ายายมอยทำอะไรอยู่ พี่เดโก ยายมอยทำอะไรอยู่และอังสุมาลินก็ตอบว่ายายมอยขายหมียายมีขายหอย ค่ะช้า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 คนเกาหลีจะฟังไม่ทันยายมอยขายหมียายมีขายหอย
ยายหมอยไข่หมีมียายไข่หมอย
โอ้ยถ้ามันยากก็ร้องเพลงเหมือนเดิมดีกว่านะจ๊ะจียอน ยังครับยังความมันยังไม่หมดคราวนี้เวทีต้องสะเทือนเมื่อคนหล่อกับคนน่ารักมาประชันกันเพราะหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์โชว์สเต็ปแดนกระจายจนหนุ่ม Rit ทนไม่ไหวก็เลยตามภาพเลยครับคุณผู้ชม
มาเข้ามาให้เห็นในใจ บอกตรงนั้น จะบอกตรงนั้นจะเป็น บอกตรงนั้น
มาพ่อคุณตีกันมาตั้งนานมาส่ง love บอกรักสบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งในเพลงของพี่ตินานี่เองก็สบตากันซะนี่ถ้าไม่บอกคนดูก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นการแสดงอะ และ SummerConcertBangคิดถึงซึ้งป่ะก็จบลงด้วยความประทับใจที่นาย Rit เขาจัดเต็มเพื่อแฟนคลับที่รักด้วยเพลงนี้เลยครับ
สุดที่รัก และเธอก็เสียใจไป แต่คนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจดีๆอย่างนี้ ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังคิดถึง และอยากจะขอตามคำฝากไว้ I miss you.
น่ารักจริงๆครับแฟนคลับแน่นซัสตูแทบแตกเล่นฮาขนาดนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็น Rit เชิญยิ้มดีไหมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้า